5 4 3 2 1
เออเล่นน้ำ
นาที50
เอาสวัสดีค่ะ
โอ้โหแต่งตัวไม่ร้อนเหรอเนี่ยใส่ขนาดนี้
ร้อนแดดพี่
จะอบจริง
พี่แจ๊ควิ่งไหมเนี่ย
วิ่งครับ50หายเจ็บหลัง
นี่
ตัวแล้วตัวอุปกรณ์
30 กิโล50 กิโลเช็คอุปกรณ์ก่อนรับ
เลขที่ออก เดี๋ยวเช็คบีบก่อน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอามาเจอเดี๋ยวเนี่ยวันนั้นไม่คนนี้
โอ้ย
วันนั้นผมสั้น
จำไม่ได้สวยขึ้นนะ
อย่าไปชมมันเยอะ
หยอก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 เราเล่นอยู่เป็นกันนี่
3
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชะอมนะ เป็นลานรัก <laughs> ลานรักแคมป์นะก็มารายการวิ่ง Thailand Earth ซึ่งเป็นของ Warwick เป็นซีรีส์ที่2แล้วแต่เรามาครั้งแรก <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน ก็คือแบบ ไม่ได้หาที่พัก พี่เอฟ ไอ้อ้อมมาเปล่า
ไม่มา
โอ้เสียดาย จริงมันก็เดินแค่นี้ รับแล้วนะ เยอะเยอะมาก ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวได้กลับมาเอา
นี่ออร์แกนิก ชะอม
แม่ง
เป็นไงคะ เราจะไปพักที่ไหนกันคะ
เราหาแถวนี้แหละพอจะรู้จักลานที่มีที่พักเยอะอยู่ ไปกันไปหาที่พักกัน
นี่ที่พักของเราวันนี้นะคะ จับเวลากันนะคะว่าเขาจะติดเสร็จกี่โมง
วันนี้อิเลคิเคคะ เราจะมาทำการ วิ่งกินลมชมวิว
มีรถรางนะคะ รถรางที่เขาเตรียมมารับ
พบกับรายการ NEW PB วัน วิ่งนะครับ ไม่ใช่รับบิบแล้ววิ่งแล้ว อันนี้ก็คือจะตี 4แล้วอีก10 นาทีปล่อยตัว คนเยอะมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างพี่ ไม่หลับ เหมือนกับ อยู่ที่พักอ่ะเด็กแว้นแว้นทั้งคืนเลยอ่ะ
ขยับขึ้นมาด้านหน้าได้อีกนะครับขยับขึ้นมาได้อีกครับ เดี๋ยวด้านหลังจะได้เติมเข้ามานะครับ
ด้วย
ขยับขึ้นมาได้ถึงแนวนี้เลยครับขยับได้ถึงแนวนี้เลย
มันเดินอยู่แบบนี้มันมาเลยมันมาในตัว
เชิญเลยค่ะ มาตรงกลางได้เลยนะคะ
หรือว่าเขาไม่กล้าเข้ามากลัว ถ่ายรูปติดใช่ไหมกลัวคนที่บ้านจับได้ว่าหนีมาวิ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ประสบการณ์ตัวเอง
เอาไม่เป็น
อ๋อไม่ใช่ เจ้าที่ มีเงินมาวิ่งเทรลแต่ไม่คืนเงิน ไม่ใช่
ได้อย่างนั้นเลย ตรงบริเวณนี้ก็ไม่มีใครสัมปทานไว้นะ เข้ามาได้เลยนะครับ
มาเลยค่ะมาเลยนี่ไม่ต้องห่วงนะเราสองคนจะอยู่ที่นี่ตรงนี้
รอนักวิ่งคนสุดท้ายเข้าเส้นเลยครับ
เข้าเส้นชัยเลยค่ะ
แต่ว่าคนสุดท้ายเนี่ยก็ขอให้มาก่อน6 โมงนะครับ
นะคะ
สนามนี้เป็นสนามแรกในปีที่แล้วที่ทางบริษัท แล้วก็ทาง partner ตั้งใจให้เป็นสนาม trail แรกของรายการนะครับ ก็ปีนี้ถือว่าได้รับความสนใจจากพี่ๆนักวิ่งทุกท่านต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆ สนามนี้เป็นสนามที่เราต้องการแสดงให้เห็นว่าชุมชน โดยเฉพาะชะอมสระบุรีเนี่ยมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรบ้างนะครับ สนาม trail ของเราเป็นสนาม trail ที่พิเศษกว่าสนาม trail อื่นๆในการดึงเอาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม โดยเฉพาะในเรื่องของระหว่าง race อาหารระหว่างทาง แล้วก็พนักงาน staff หรือต่างๆ เราจะใช้คนชุมชนโดยเฉพาะ ก็ขออนุญาตอวยพรและการให้นักวิ่งทุกท่านสนุกกับ race แล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะครับ
นักวิ่งด้านหลังค่ะชูมือสูงสูงหน่อยเร็วนั่นแหละค่ะ50ไง50ต้องชูเลข5 50 50อ่ะอีกรูปกัน1
เอ๊ ต้องชูเลข 5ใช่ไหม อ้าว
2 3ชูมือ
เฮ
เย้ วิดีโอก็ถ่ายไว้ด้วยได้ ขอทุกคนอ่ะ headlamp ค่ะ
เปิด headlamp ด้วยครับเปิด headlamp หน่อย
turn on your headlamp please
จะได้เป็นทะเลดาวอยู่ข้างหลังเส้นชัยเรานะครับ
ใช่ค่ะเหมือนดูคอนเสิร์ต
นะครับ
นะคะ
ไม่ต้องโยกหัวใช่ไหม เอาขอเสียงนักวิ่งหน่อยแล้ว
1 2 3เย้ โอ้ยยังไม่ตื่น
น่าจะยังไม่ตื่นดูแล้วน่าจะยังไม่ตื่น
1 นาทีสุดท้ายขอเสียงดี1 2 3เย้ อ่ะให้ก็ได้ เก็บแรงไว้วิ่งเก็บแรงไว้วิ่งนะคะเก็บแรงไว้วิ่ง
เอาเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้นะ มีแบบว่า2ยอดให้พิชิตกับอีก2 cut off ใช่ไหมนะครับ
ใช่ 2 cut off อย่าลืมนะคะ A3 กับ A5
กับ A5 นะครับ
นะคะ
A3 เวลา 8:45 A5
8:45 A5
บ่าย 2:10 แล้วก็
บ่าย 2:10 นาทีนะคะ
ที่นี่ 6 โมงเย็น
ถูกต้องค่ะเราจะต้องมาเจอกันที่นี่นะคะ โอเคและเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน ยก
5 4 3 2 1
5 4 3 2 1วิ่งให้สนุกนะคะวิ่งให้สนุกนะคะ วิ่งให้สนุกค่ะ Enjoy the race. We will be waiting for you at the finish line. รอรับด้วยนะ A1 กลับเข้ามาอย่าลืมใช้คูปองนะคะ
โอเคนะครับแล้วก็หลังจากที่นักวิ่งออกไปประมาณ10 นาทีนะครับเราก็จะปล่อย sweeper ระยะ50 กิโลออกไปนะครับ
ใช่ค่ะยังไงอยู่ด้านหน้า sweeper ไว้นะคะ
อย่าให้ sweeper แซง วิ่งยังไงก็ได้ครับแต่อย่าให้ sweeper แซง
ผีเสื้อมีโคบอยโอ้โห
ยอดผีเสื้อบอยบิน โอ้ ออกไปเป็นผีเสื้อนะเดี๋ยวเราดูขากลับมานะ
โชคดีค่ะ ครบอยู่ครบไหม
กลับมาอาจจะเป็นเสือกลับมา
นะคะบางคนชิวๆอ่ะ
ตอนนี้เราก็เดินกลับมา อยู่รถนะคะ ว่าตอนนี้ ตี 4:40 อยู่ตรงนั้นไม่มีอะไรทำเลย เพราะว่า มันมืดแล้วก็ไม่มีอะไรทำ คนเยอะมากนะคะ 30 โลคนเยอะมาก ก็เลยกลับมา ว่าจะนอนรอพี่บาสอยู่บนรถดีกว่า สวัสดีตอนเช้าค่ะ หลังจากที่นอนคุมโปงอยู่นะคะ ตอนนี้ 7:49 นะคะ แดดจัดจ้ามากนะคะ แพนจะเตรียมตัวเก็บของเก็บอะไรไปรอพี่บาสอยู่ที่งานนะคะ โอเคไปกัน
โอ้โหเอาของกันสามสาวเลยจ้า
นะคะคุณกฤษณะ เอาเป็นว่า 1394 นะ คุณกฤษณะ 1394 นะคะ
ไกรสอนบรรลือธัญรัตน์
ดาวบานินะคะ
คุณ04 19 ปีนะครับคุณเพลงคุณสาวิ
แล้วก็มีคุณมุกากร แคปเปอร์ค่ะ โอ้ยบ้านนี้เขามากวาดรางวัล มาแล้วค่ะคราวนี้ประกบเลยค่ะอันดับหนึ่งอันดับเป็นมาวี ก็ยังมารับถ้วยได้เลยได้ตามมาทีหลังได้เลยผู้ชายช่วยมามีมาแล้ว
ยังไม่เข้า checkpoint A6 เลย ตอนนี้ 11:10 นะคะ พี่บาสยังไม่เข้าจุด checkpoint ของ A6 ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายจะอยู่ที่ลานกลางเต็นท์2สลึงแคมป์นะคะ ซึ่งจะห่างจากที่นี่ ประมาณ 4 กิโล ยังไม่มานะคะ ตอนนี้ 30 โลก็กำลังทยอยกลับเข้ามาแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ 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 อีกนิดเดียวค่ะ ไม่ไกล เนี่ยอ้อมไปตรงนี้ก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้บัสเข้า A6 แล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ คนอื่นเขาแซงกันหมดเลย น่าจะเจ็บ จะถึงแล้วค่ะ อีก700 เมตร ค่ะ มาแล้วครับ มือให้เบิ่งดูล่ะ มือให้เบิ่งดู มือ ไปเล่นน้ำเออเล่นน้ำ เออเล่นน้ำอามุดน้ำ
อยากลงมานานแล้วน้ำอ่ะ
ไปเร็วรีบวิ่ง ไป
ไป
ไปรีบวิ่งเร็ว
เอามา
ไปเลยไปเลย เอาวิ่งดิ เจ็บใช่ไหม
เจ็บแผลมาก มันโดนน้ำ
ไปพี่ไปก่อนเลยค่ะ <laughs> พี่ไปก่อนเลยค่ะ
โทษครับ มาดูกันว่า ตอนนี้7 ชั่วโมง 47เหลืออีกกิโลนึง ดูดิว่าเราจะทำ challenge แบบว่าไม่เกิน8 ชั่วโมงได้ไหมไป
ไป
เอ้ยเกินเลข8แต่คือมัน เจ็บเท้ามาก มันลุยน้ำตกตั้งแต่10 โลแรกอะ แล้วมันก็เยอะมา40 กว่าโล เปิดดูก็คือเป็นหนองเลย
คือ
นี่ก็คือแบบฝืนน่ะ
คุณบัณฑิต บรูนนะคะยินดีด้วย
นะครับ
ค่ะคุณสิริศิรนาถนะคะ50 กิโลเมตรนะคะ
แดดเปรี้ยงมาเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้
เก่งมาก คุณธีรัตน์หรือเปล่าคุณธีรัตน์นะคะ เราก็คุณ
คุณธีรัตน์คุณ
นริกร
ณริกรนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับนักวิ่งรายงานตัวนะครับเพื่อที่จะขึ้นรับรางวัลกันนะครับนักวิ่งชายนะครับ 50-59 ปีหมายเลข 5409 นะครับ รบกวนนะครับรายงานตัวด้วยนะครับที่กองอำนวยการนะครับข้างๆเต็นท์ของชิคไทมิ่งนั่นเองนะครับ
ไม่มั่นใจนะคะชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะคะ 5
และตอนนี้นะครับตามที่คาดอุณหภูมิขยับขึ้นอีกแล้วนะครับ32 feel like 39 ครับ
39
โอ้โห
ยินดีด้วยนะคะกับคุณพักษินีนะคะคุณพานุคุณยุพิน
นะครับ ตามที่ตั้งใจทุกๆคนเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะหลาย ๆ คนก็พูดนะคะนักกีฬาหลายๆคนพูดว่า
ถอดล่าสุดคือ
ร่างกายคนเราเนี่ยแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
ตอนอยู่ครึ่งทางอะ
บางทีตอนช่วงซ้อมเราอาจจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
มันจิกอะ พี่ก๊อตดู
สบายแน่นอน แต่ณวันที่แข่งเนี่ย
โอ้
มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
นี่คือฝืนมานะพี่ ข้างนี้ก็ไม่เบาเลย
โปร
PR
แถวกันเลยนะคะ ต่อแถวกันเลย เดี๋ยวให้ทางทีมงานช่วยตรวจทีละท่านนะคะ
เป็นผมแล้วผม DNF แล้วเนี่ย เป็นผม DNF แล้วเนี่ย บทมาได้
#ProNG ค่ะ
ตากแดด
กลับได้ยัง
เข้าร่ม
นะคะมีคน ทำแก้วน้ำนะคะแก้ว
8%นึง
เออ จะหมดแล้ว
วิ่ง หล่นนะคะทางนักวิ่ง เก็บมาให้นะคะทางชมรมก็
รถที่จะกลับนะครับ
มาบอก สี
นั่นแหละขึ้นไปเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะให้นะคะให้
คนถือของ
มาที่บูธของเรา คันนะคะไม่มีการ print out ออกมานะคะ ใช้วิธีสแกน QR code ที่บิบของเราค่ะ